น้อยน้อยน้อยเออเอาเลย อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับพ้อกันคือเก่า เบิดมือเลยมื้อนี้ยุ่งเบิดมือเลย ถึงไก่ ถึงไก่ถึงเป็ด ไก่น้อยก็ตกน้ำตายกันพร้อมกัน ครับพอดีมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยคิด นกกระทาครับที่ฟักออกมาได้แหละครับนกกระทาที่ฟักออกมาฟักร่วมเม็ดว่าที่เป็นไข่นกกระทา ไข่ไก่ไข่เป็ดฟักร่วมกันนะครับในตู้ปรากฏว่า มันออกครับปรากฏว่ามันออกแล้วที่นี่ไข่นกกระทาเนี่ยไปซื้อไปซื้อเพิ่นมา เพิ่นฟักบ่เป็น คนคนคนที่ผมไปเอาไข่มาเนี่ยเพิ่นฟักบ่เป็นเพิ่นไปซื้อโตใหญ่มามาเลี้ยงเพื่อขายไข่ นะครับขายไข่เพราะแต่ มันเบิดไข่แล้วเพิ่นก็ไปซื้อรุ่นใหม่มาอีก แต่บัดนี้เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันเป็นไข่เนี่ยมีเชื้อหรือบ่มีเชื้อ เพิ่นเลี้ยงเพื่อขายไข่ผมเลยไปขอซื้อไข่เพิ่นมา ไปขอซื้อไข่ร้อยร้อยร้อยใบ เพิ่นคิดนำแปดสิบบาทก็เลยมาลองฝักเบิงจังจังเห็นที่คลิปในคลิปที่แล้วแหละครับปรากฏว่ามันออกลูกครับ มันออกลูกมันออกจากไข่มันออกออกมาได้แบบแบบผสมผลสำเร็จเลย คนที่เขาขายเขางงกันว่าเจ้าฟักแบบใด ข่อยบ่มีตู้ข่อยฟักบ่เป็นเพิ่นว่า คันมีตู้ข่อยสิฟักเป็นอยู่ผมบ่ได้ใส่ตู้ครับ ตู้ส่วนหนึ่งตู้ฟักไฟฟ้าส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ ใส่แค่ลังเบียร์นะครับนะใส่แค่ลังเบียร์แล้วก็หลอดไฟหำหมาใส่เข้าไปนะครับนะหลอดไฟหำหมาใส่เข้าไปบ่มีถาดน้ำบ่มีหยังทั้งนั้นแหละครับค่อยพลิกมือละเทือสองเทือ หลอดไฟเอ่อหลอดหลอดหำหมาหลอดนีออนกลมๆนะครับนะผลปรากฏว่ามันก็เลยออกมาก็เลยต้อง จำเป็นต้องเลี้ยงครับจำเป็นต้องเลี้ยงก็เลยว่าสิขยายพันธุ์มันสักน้อยนี่ที่เห็นนี่คือว่า <coughs> ตีกรงไว้ครับ เฮ็ดกรงไว้ เพราะว่ามันออกมาแล้วเฮ็ดกรงไว้ก็สิอนุบาลเป็นเป็นเป็นกรงสองชั้นครับเป็นกรงสองชั้นแบบ ใส่ไม้ในตามธรรมชาตินี่นะครับนี่ก็ไม้ยูคาครับนี่ก็ไม้ยูคานี่ก็ไม้ที่ในบ้านทุ่งแสนรัมย์นี่แหละที่เลื่อยเก็บไว้นะครับเนาะ ห้องพักกันเลื่อยเก็บไว้ทีมงานเลื่อยเก็บไว้ยังเก็บไว้ก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ครับวันนี้ก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ เฮ็ดแบบ บ้านๆครับเฮ็ดแบบบ้านๆแบบ ยังไงล่ะคือเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์มัน ขยายพันธุ์มันครับขยายพันธุ์เราเกิดว่ามันมันไปได้ดียังได้ดีแล้วก็อาจสิต้องเพาะ เพาะขายครับเพาะขายหรือว่าเอาไว้เป็นอาหารครับหรือว่าเอาไว้เป็นอาหาร นี่แหละครับก็เฮ็ดเป็น กรงไม้นะครับนะเอ่อมื้อเช้านี่ก็ไปซื้อเอา ผ้า เขาเอิ้นผ้าตะข่ายเพื่อที่จะมาปิดล้อมนะครับนะเพื่อที่มาปิดล้อมล้อมกรงล้อมหยังไว้เฮ็ดเป็นสันเฮ็ดเป็นหยังให้มันนะครับเนาะ ก็เลยเออ เอาวะ นะครับเลี้ยงมันดีกว่านะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพื่อที่จะขยายพันธุ์มัน มันได้โอกาสก็เลย ถือโอกาสเลี้ยงนะครับนะก็มื้อเช้านี่บ่มีหยังพอดี นกขาบ นกสายตะขาบครับมันติด มันติดเบ็ดมันติดเบ็ดสงสารมันครับสงสารมันมันติดเบ็ดก็เลยเอามาใส่กรงไว้มานี่ไปมานี่ ตามมานิดหนึ่งตากล้องนี่ครับ เอามาใส่กรงไว้มันเจ็บปีกครับมันเจ็บปีกนกสายตะขาบงามอยู่ครับสีเขียวงามก็เลยเอาเขามาใส่กรงไว้อนุบาลเขาจักหน่อยให้เขาปีกเขาหายกันครับให้ปีกเขาหายเจ็บกันเขาไปติดเบ็ด เบ็ดเกี่ยวปีกเขา นะครับนะเบ็ดเกี่ยวปีกเขาคนไปใส่เบ็ดใส่หยังแล้วที่เปิดว่า มันไปโดนมันไปกินอาหารมันไปหาอาหารมันไปไปโดนก็เลย สงสารเขาเลยเอามา ให้เขาหายเจ็บกันกันเขาหายเจ็บบินได้แล้วก็สิปล่อยเข้าไปสู่ธรรมชาตินะครับเนาะถือว่าเอาบุญแล้วกันโอเคครับมาครับผม <coughs> ก็บ่มีอย่างไรครับมื้อนี้บุญยุ่งอยู่เบิดมือเลย ยุ่งยุ่งอยู่เบิดมือเลยมื้อนี้ ค่ำบ่แล้วล่ะ นี่นี่สิสิห้าโมงหกโมงแล้วเพราะท่านได้เข้าบ้านใหญ่มื้อนี้อยู่บ้านถูกตลอดเลยครับผมผู้ใดมีไอเดียดีๆที่เคยเลี้ยงนกกระทาเลยครับเด้อก็แนะนำมาได้เด้อครับเด้อแนะนำคอมเมนต์มาได้อีหยังมาได้นะครับนะมาบอกวิธีกันได้อีหยังกันได้ว่าเออเลี้ยงแบบใดมันค่อยสิเอ่อจังใดล่ะมันค่อยสิไอ้พันธุ์วิธีการเบิ่งตัวผู้ตัวแม่ เบิ่งแบบใดหยังแบบใดสินะครับจังใดก็ขอคำแนะนำให้เด้อครับเด้อ อ่าครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีหยังดีๆมาอีกนะครับเนาะอาจจะมีหยังดีๆน้ำให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้เบิ่งอีกสำหรับบ้านทุ่งแสนรัมย์นะครับเนาะก็คอยติดตามไปเด้อครับเด้อชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ขันแย่ก็เลื่อนผ่านขันบ่รำคาญค่ะซับตะไคร้ให้แน่จึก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 โอเคครับบุรีขอโตนะครับเด้อหมดคำแล้วขอโตเด้อบ๊ายบายสบายสบายครับสไตล์ผู้มีสุดสวัสดีครับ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 